ขอแสดงความยินดีขอแสดงความดีใจ ไปกับทนายอานนท์และพวกด้วยนะครับที่ได้รับการประกันตัว นะครับ ได้กลับบ้านได้กลับไปทำกิจกรรมและขอชื่นชมขอเป็นกำลังใจให้ น้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนที่ไปร่วมกัน นอนรอที่โรงพักนะครับ เห็นภาพแล้วก็น่าชื่นใจ เมื่อวานนี้ก็มีการประชุมที่สกายวอล์กที่ว่าไปร่วมชุมนุมกันพี่น้องประชาชนก็ไปกันอย่างคับคั่ง นะครับเมื่อผมเห็นสถานการณ์เช่นนี้ผมอาจไม่นิ่งดูดายอยู่ได้ นะครับเพราะว่าเหตุการณ์ไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอน นะครับพี่น้องประชาชนคนรักประชาธิปไตยรักความเป็นธรรมหูตาสว่างกันหมดแล้วนักเรียนนิสิตนักศึกษาเมื่อก่อนผมไม่อยากจะคาดหวัง นะครับเห็นเด็กญี่ปุ่นเวลาเขาว่างก็นั่งอ่านหนังสือแต่เห็นเด็กไทยนั่งเล่นโซเชียลผมหมดหวังเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยแต่พอเห็นพลังของน้องๆนิสิตนักศึกษาเนี่ยตอนนี้เริ่มมีพลัง เริ่มมีความหวังเริ่มมีกำลังใจ น้องๆเยาวชนของชาติไม่ทอดทิ้งชาตินะครับเข้าใจในบริบทของการเมืองอย่างมากมายแม้จะไม่มากล้นหลามอย่างที่คิดเพราะว่ามีพรกฉุกเฉินควบคุมอยู่แต่อย่างน้อยพี่น้อง นักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนได้มีคนกล้าลุกขึ้นมาท้าอำนาจที่ขาดความชอบธรรมอย่างมากมายทั่วประเทศเป็นดาวกระจาย นะครับไม่มีใครมายุแย่ใครกันได้แล้วครับเรื่องเหล่านี้เขา พบเห็นมาด้วยตัวเอง ว่าพลเอกประยุทธ์บริหารประเทศมา 4-5 ปี 5-6 ปีนี่เป็นอย่างไร นะครับความจริงประจักษ์แจ้งเมื่อความจริงประจักษ์แจ้งพี่น้องประชาชนก็เริ่มหูตาสว่าง ว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะนี่มันไม่ถูกต้องแล้วเราเห็นกงจักรเป็นดอกบัวแล้วพี่น้องประชาชนก็มาแสดงพลังนะครับแต่ผมอยากจะกราบวิงวอนว่าขอให้พี่น้องแสดงพลังด้วยสันติวิธี นะครับสงบสันติอหิงสาและก็อย่าดึงสถาบันลงมาเกี่ยวข้องนะครับพี่น้องเรามาไล่พลเอกประยุทธ์ เรามาไล่ระบบเผด็จการเรามาสร้างการเมืองใหม่การเมืองที่มีคุณธรรมการเมืองที่มีธรรมาภิบาล นะครับเพื่อพี่น้องประชาชนคนเราจะได้เกิดความเท่าเทียมเกิดความเท่าเทียมทุกสังคมทุกชนชั้น นะครับคุณค่าไม่ว่าเป็นเศรษฐีไม่ว่ามียศถาบรรดาศักดิ์น้อยใหญ่ขนาดไหนคุณค่าของความเป็นคนเท่ากันนะครับมองกันเวลาไปเลือกตั้งนะครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงไม่ใช่คนรวยแล้วร้อยเสียง นะครับ อารัมภบทกันแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องทักทายกันด้วยให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ จอมพลไม่ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนหลายท่านทำไมว่าถามว่าทำไมจอมพลพูดแต่ในจอทำไมไม่ไปนำน้องๆนิสิตนักศึกษา เป็นหน้าที่ของเด็กก่อนครับ นะครับผมคอยให้กำลังใจคอยระมัดระวังภัยให้กับน้องๆดีกว่าอย่าเพิ่งออกตอนนี้ ถ้าผมออกแล้วมันเป็นเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็ขอให้ อยากจะถือโอกาสเช้านี้แหละครับระหว่างที่ยังไม่โมโหนี่ อยากจะกราบเรียนไปยังพลเอกจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับกราบเรียนไปยังท่านนะครับด้วยความเคารพรัก ผมไม่ได้รังเกียจท่านไม่ได้เกลียดชังเป็นการส่วนตัวนะครับตอนนี้สถานการณ์สุกงอมแล้ว นะครับพี่น้องประชาชนหูตาสว่างแล้วนะครับท่าน อย่าพยายามเอาความเท็จ มาปกปิดความจริงโลกเปลี่ยนไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้เราจะปิดโลกไม่ได้ข่าวสารนะครับการสื่อสารเนี่ยมันรวดเร็วมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องเอาความจริงมาเป็นตัวตั้งในการแก้ปัญหาของชาติ นะครับไม่อย่างนั้นชาติพังยับเยินแน่นอนถ้าเอาความหมกเม็ดเอาความ อยุติธรรมมาแก้ปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะกราบเรียนไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะขอให้ท่านใช้โอกาสนี้ทบทวนในสิ่งที่ทำมาว่าท่านเดินถูกต้องประการใดมีความจริงใจกับพี่น้องประชาชนมากน้อยแค่ไหนทบทวนเถอะครับ คนเราเป็นนายกกันได้ไม่นานนะครับบางคนพยายามความสุดความสามารถก็เป็นนายกไม่ได้เมื่อเป็นนายกแล้วท่านจงทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ชีวิต นะครับอย่าได้จบชีวิตอย่าได้จบอนาคต ด้วยการคิดคดต่อประเทศชาติประชาชนนะครับห่วงใยท่านจริงๆแม้กระทั่งพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ก็เช่นกันแหละครับ อย่าพยายามใส่ร้ายป้ายสีอย่าพยายามสร้างความแตกแยก นะครับอันนี้ก็เรียนท่านด้วยความเคารพรักผมไม่ได้เกลียดชังท่านเลยครับท่านก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนผมนั่นแหละครับแต่ ที่จำเป็นต้องมาพูดก็เพราะว่าผมในฐานะเป็นเจ้าของประเทศในฐานะที่ติดตามดูการกระทำของท่านมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์เข้ามาปฏิวัติโอ้ยก็ชมกันเกือบตายเพื่อนผมก็ชมโอ้ยพระเอกขี่ม้าขาวท่านถ้าท่านไม่มาชิบหายแน่นอน ผมบอกไม่ใช่ ผมไม่ใช่มาตั้งแต่ต้นยืนหยัดมาตั้งแต่ต้นแล้วก็เป็นอย่างที่ผมว่า นะครับเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์กลับตัวกลับใจใหม่ครับคนไทยให้อภัยท่าน ท่านดึงดันต่อไปไม่ได้แล้วผมเห็นสถานการณ์เมื่อคืนเมื่อวานหลายวันที่ผ่านมานี่ประชาชนเขาฉลาดเขารู้เท่าทันต่างประเทศก็จับตามองจ้องอยู่นะครับ อย่าได้พยายามคิดขนรถถังคิดเอาอาวุธสงครามมาเข่นฆ่าประชาชนอีกนะครับมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับผมอยากให้ประเทศไทยก้าวข้ามความขัดแย้ง นะครับเปลี่ยนผ่านด้วยสันติวิธีไม่ใช่เปลี่ยนผ่านด้วยการนองเลือดนี่ด้วยความจากใจจริงนะครับ แม้อาจจะไม่ปฏิปต่อแต่ผมมีความรักชาติและรักประชาชนอย่างล้นพ้นด้วยความห่วงใย นะครับก็เลยมาส่งกำลังใจมาให้กำลังใจพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะ ว่าถอยเถอะครับ พอแล้ว มีวันเลิกราทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่จีรังยั่งยืนแล้วครับเด็กมันตามทันย้ายเด็กถอนงอกไปมากกว่านี้ นะครับ เอาวันนี้ก็เอาหัวข้อซะหน่อยแล้วครับพี่น้องให้กำลังใจกันแค่นี้ นี่ผมได้คุยกับนายทหารพันเอกที่ว่าคุยกันนะครับที่จังหวัดพัทลุง เป็นนายทหารฝ่ายประชาธิปไตยได้ลาออกจากราชการตอนนี้ก็เป็นมีสำนักงานทนายความด้วย อีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่ได้สนทนากันในวันนั้นเนี่ย ผมได้ถามท่านว่า มันเป็นไปได้ไหมล่ะถ้าเราจะบรรจุรัฐธรรมนูญเขียนรัฐธรรมนูญว่าทหารเนี่ยการที่จะนำรถถังนำอาวุธออกมาได้ต้องมีข้าศึกสงครามเท่านั้น ไม่ใช่ว่านำมาเข่นฆ่าประชาชนเรื่องการเมือง นะครับ คุยกันวันนั้นและแต่ท่านก็ได้ข้อเสนอแนะมาข้อหนึ่งว่า ต่อไปในรัฐธรรมนูญนี่น่าจะเขียนกฎหมายห้ามมาเลยนะ คนที่จะมาเป็นผบ.ทบ.คุมกำลังคุมตำรวจทุกเหล่าทัพ จะต้องไม่อยู่ในตระกูลที่เคยปฏิวัติรัฐประหาร นะครับอันนี้นี่ได้คุยกับนายพันเอกท่านนั้นก็น่าจะ เป็นแง่ประเด็นให้กับพี่น้องในสังคมได้ถกเถียงกันว่าห้ามนายทหารที่เคยทำการรัฐประหารเนี่ย นะครับ ที่เขาเคยมีญาติที่ทำการรัฐประหารเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยห้ามมาเป็นผบ.ห้ามมาเป็นผบ.เหล่าทัพแม้กระทั่งตำรวจ นะครับนี่เราจะได้บรรจุไปในรัฐธรรมนูญ นี่ก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนต้องทำประชาพิจารณ์ต้องทำประชามติตามความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน นะครับ อันนี้ก็ได้แง่คิดมาจากนายพันเอกท่านนั้นนะครับ ทีนี้แหละครับเรื่องตำรวจเรื่องกระทิงแดง เอากระทิงแดงนะครับพี่น้องเห็นไหมล่ะ ผมก็ว่าแล้วครับ มันไม่ใช่ความผิดของกระทิงแดงแต่ผิดความผิดของกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยที่มันเน่าที่มันล้มเหลว นะครับที่มันโสมมที่สามารถซื้อกระบวนการ ได้ ทีนี้จะต้องทำยังไง ผมก็มีหมายว่าการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือว่าตราพระราชบัญญัติมาแยกอำนาจตำรวจ ตำรวจมีหน้าที่กุมสืบสวนจับกุมแต่ไม่ให้มีหน้าที่สอบสวน นะครับแยกอำนาจเลย การสอบสวนเป็นหน่วยงานอื่นอัยการก็ได้ก็ว่ากันไปแต่ตำรวจมีหน้าที่จับกุมเท่านั้น ห้ามสอบสวน นี่ก็ฝากสสในสภาไปด้วยนะครับ เรื่องนี้ให้สสในสภาทั้งหลายหัดปากกล้าเหมือนผมบ้างเปลี่ยนแน่แต่นี่สสสภาไม่เคยพูด เอาจริงเอาจังไงผมมันไม่ได้อยู่ในสภามันไม่ขลังเท่าไหร่มันไม่ค่อยขลัง ให้สสทั้งหลายเนี่ยกล้ากันหน่อยนะครับอย่าเป็นสสข้าราชการ นะครับ ทีนี้นี่ อยากให้แยก กระบวนการสอบสวนนะครับจากตำรวจให้มีตำรวจมีหน้าที่จับกุมอย่างเดียวแต่ไม่สอบสวน นะครับ นี่ก็ฝากแง่คิดไปยังพี่น้องประชาชน และก็ตอนนี้ พลเอกประยุทธ์ชาคุมตำรวจ นะครับกำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับรวบอำนาจทางคนเดียวรวบอำนาจคุมทั้งตำรวจเห็นไหมที่กรุงเทพบ่อน4 ศพยิงกันในบ่อนกรุงเทพผู้บัญชาการตำรวจนครบาลอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของพลเอกประยุทธ์ เพราะฉะนั้นนี่ต้องมีผู้รับผิดชอบ นะครับบ่อนที่ตำรวจนครบาลตำรวจสารวัตรถูกยิงตายในบ่อนมันเสีย ประยุทธ์เพราะฉะนั้นท่านต้องเลิกคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติแบ่งอำนาจให้คนอื่นก็บ้างไม่ใช่มารวบอำนาจอยู่คนเดียวมันทำไม่ทัน นะครับ นี่ก็สั่งไปยัง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ฟังผมอย่างน้อยๆที่สุดคนสนิทท่านนายทหารคนสนิทต้องติดตามรับฟังผมว่าจอมพลมันทำอะไรผิดมันจะจับยัดแม่มันเข้าคุก นะครับเพราะฉะนั้นฝากไปเลยนะครับ เรื่องยิงกันกลางกรุง4 ศพพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องจัดการเรื่องนี้ นะครับย้ายผู้บัญชาการตำรวจนครบาลไม่ นะครับ นี่ก็ท่านต้องเลิกคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยอำนาจมากดูแลไม่ทันนะ ไม่ใช่คนเก่งมีเฉพาะท่าน ในประเทศไทยนี้อย่าคิดว่าคนดีเก่งอยู่คนเดียวดีคนเดียวได้คนเดียว เอาเช้าๆนี้ก็ส่งเสียงถึงพี่น้อง แค่นี้นะครับ ทักทายกันวันอาทิตย์ขอส่งกำลังใจไปยังพี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านที่มีความรักห่วงใยชาติบ้านเมืองนะครับไปร่วมชุมนุมที่ไปร่วม ทางการเมืองเป็นสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนแต่พยายามอย่าใช้ความรุนแรงอย่าพกพาอาวุธอย่าจาบจ้วงสถาบัน นะครับแล้วพี่น้องจะประสบชัยชนะอย่างแน่นอนให้มันจบที่รุ่นเรามันจะจบแน่นอนถ้าพี่น้อง อยู่ในกรอบของการชุมนุมในการเรียกร้อง